สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมกับอาจารย์เดียที่จะทำนายในศาสตร์ของ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคม มาดูกันนะคะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีกันย์สำหรับคนมีคู่ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เราจับได้ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่5ดาบค่ะ ไพ่ใบนี้5ดาบเนี่ยมักจะเป็นไพ่ของการเอาชนะ ไม่ฟังคำคนดื้อดึง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เหมือนกับว่าถ้าฉันอยากจะได้อะไรแล้วอ่ะฉันจะต้องทำแบบนั้นให้ได้ ดังนั้นเนี่ยคนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยเฉพาะคนที่มีอักษรตัวแรกข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นพวกบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งอย่างเงี้ยนะคะ มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะมีอารมณ์ของการที่เอาแต่ใจแล้วก็เอาชนะใครพูดอะไรก็ไม่ฟังการเอาชนะกันในเรื่องของความรักอาจารย์บอกเลยนะว่าไม่มีฝ่ายไหนที่จะมีความสุขเลย เพราะว่าเวลาคุณชนะอีกคนแพ้ มันก็จะสร้างความปวดร้าวให้คุณเพราะคุณรักกันไงคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คนมีคู่อะค่ะ พยายามที่จะประนีประนอม แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรที่เราจะถูกเสมอไป แล้วก็ไม่มีใครที่จะผิดเสมอไปนะคะ ยอมรับความเป็นจริง ยอมรับในตัวตนของกันและกัน ก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยสามารถพัฒนาสานต่อไปได้ ไม่อย่างนั้นอาจารย์บอกเลยนะว่ามีความเสี่ยงสูงที่ในอนาคตข้างหน้า คุณมีการที่จะเลิกลากันเพียงเหตุผลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วว่าเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ